สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์ค่ะ นักรีวิวจะต้องทราบถึงองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์นะคะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เรามาฟังไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ องค์ประกอบผลิตภัณฑ์นะคะ จะประกอบไปด้วยกัน 5 ประการด้วยกันนะคะ 1 ก็คือจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์หลักค่ะ 2 นะคะก็จะเป็นลักษณะทางกายภาพ หรือว่ารูปลักษณ์ภายนอก 3 นะคะก็จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่คาดหวังและ 4 นะคะผลิตภัณฑ์ควบ 5 ก็คือศักยภาพของผลิตภัณฑ์ค่ะ เรามาดูประการแรกกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์หลักก็หมายถึงประโยชน์หลักๆ หรือว่าประโยชน์พื้นฐานนะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยจะได้รับจากการซื้อสินค้าหรือบริการนะคะ ยกตัวอย่างจากของใกล้ตัวของใช้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ อย่างเช่น ยาสีฟันนะคะ องค์ประกอบหลักๆ เลยก็คือทำให้ปากสะอาด โฟมล้างหน้านะคะ ก็จะช่วยในการล้างหน้าขจัดคราบสิ่งสกปรกต่างๆ บนใบหน้านะคะ น้ำเปล่าก็คือดื่มเพื่อดับกระหายนะคะ การทานข้าวทานอาหารก็คือเป็นการบริโภคเพื่อที่จะให้เราเนี่ยหายหิวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นตัวอย่างที่นักรีวิวเนี่ยจะต้องทราบว่าประโยชน์พื้นฐานหรือประโยชน์หลักๆ ของผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยคืออะไรนะคะ เพื่อที่จะนำมาบอกต่อหรือบอกเล่าประสบการณ์ได้ เรามาดูจากตัวอย่างประโยชน์หลักๆ ของนาฬิกาลองคิดเล่นๆสิคะว่านาฬิกามีประโยชน์อะไร แน่นอนค่ะ ประโยชน์ของนาฬิกาก็คือใช้ในการบอกเวลา อันนี้ถือเป็นประโยชน์หลัก เพราะฉะนั้นสินค้าและบริการที่เราจะรีวิว ประโยชน์หลักของเขาคืออะไร เราจะต้องวิเคราะห์ออกมาให้ได้ ต่อไปค่ะ ในส่วนของลักษณะทางกายภาพ หรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกของผลิตภัณฑ์ เป็นสิ่งที่เราสามารถรับรู้ได้ถึงความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่าง ลักษณะการบรรจุนะคะหีบห่อหรือว่าตราสินค้า ชื่อตราที่เราใช้เรียกนะคะ สีสันต่างๆ ตรงนี้เป็นลักษณะทางกายภาพอื่นๆ ที่เราสามารถมองเห็นได้แบ่งแยกได้ เรามาดูค่ะจากไอศครีมนะคะ ในส่วนของไอศครีมเนี่ยเราก็จะมีการแบ่งลักษณะทางกายภาพ อย่างเช่น ชื่อตราแสดงให้รู้ว่าแตกต่างกัน และไอศครีมนะคะ แต่ละชนิดก็จะมีรูปร่างที่ต่างกัน อย่างเช่น ไอศครีมแบบแท่ง ไอศครีมแบบโคน ไอศครีมแบบถ้วย รวมทั้งสีสันของไอศครีมแต่ละรสชาติเนี้ยก็จะแตกต่างกันออกไปตามชนิดของสิ่งที่นำมาผสมในไอศครีมนั้นๆ และนี่ก็เป็นเพียงลักษณะทางกายภาพที่นำมายกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นนักรีวิวก็จะต้องวิเคราะห์สินค้าแต่ละประเภท เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของสินค้าที่ตนเองรีวิว ว่าชนิดนี้แตกต่างจากของอีกยี่ห้อหนึ่งยังไงนะคะ เพื่อที่จะเป็นการบอกเล่ารายละเอียดต่างๆ ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่คาดหวังคุณประโยชน์ที่ผู้บริโภคต้องการจากผลิตภัณฑ์ หรือว่าบริการนั้นเนี่ยนอกเหนือจากประโยชน์หลักแล้วเนี่ยเราต้องการความคุ้มค่าอื่นๆนะคะ แล้วก็คาดหวังว่า จะได้รับนอกเหนือจากประโยชน์พื้นฐานว่ามันคืออะไรบ้าง นี่คือสิ่งที่จะสามารถทำให้เขาตัดสินใจซื้ออะไรสักอย่าง ลูกค้าเองเนี่ยก็จะคาดหวังว่าจะได้รับความคุ้มค่าจากสิ่งนั้นที่ตนเองเนี่ยจ่ายเงินไป อย่างเช่น การได้รับบริการ การใช้บริการ เราก็ย่อมคาดหวังว่าจะได้รับความรวดเร็ว การทานอาหาร นอกจากอิ่มแล้วเนี่ยเราก็คาดหวังว่าร้านนี้จะต้องอร่อย หรือว่าราคาเนี่ยจะต้องประหยัดนั่นคือความคาดหวังที่เราคาดหวังว่าจะได้รับจากสินค้าหรือบริการค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือในส่วนของประโยชน์หลักๆ อย่างที่บอกไปในตอนต้นว่านาฬิกาเนี่ยก็คือประโยชน์พื้นฐานช่วยในการบอกเวลา แต่เชื่อไหมคะว่าบางคนไม่ได้ซื้อนาฬิกามาเพื่อดูเวลาเพียงเดียว บางคนมองว่านาฬิกาเนี่ยสามารถที่จะสวมใส่เพื่อที่จะเป็นเครื่องประดับได้ หรือบางคนมีนาฬิกามากกว่า 1 เรือน เพราะอะไรคะ แต่ละวันการแต่งกายของเราไม่เหมือนกัน บางครั้งบางโอกาส การออกงานในแต่ละครั้งหรือว่าไลฟ์สไตล์บุคลิกภาพเนี่ยเราอาจจะจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนนาฬิกาให้มัน match กันกับเสื้อผ้าหน้าผมของเรานะคะ หรือว่างานที่เราจะเข้าร่วมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะถือเป็นสิ่งที่เราคาดหวังที่เราจะได้รับนะคะ นอกเหนือจากใช้ดูเวลาแล้วเนี่ยก็จะเป็นการทำให้เรามีเครื่องประดับสวยๆงามๆไปด้วยนะคะ นักรีวิวนะคะสามารถที่จะแนะนำลูกค้าถ้าหากว่าเป็นการรีวิวสินค้าประเภทนาฬิกาหรือว่าเครื่องประดับก็อาจจะบอกว่าสินค้าประเภทนี้เหมาะกับชุดแบบไหน การออกงานอะไรถึงจะเหมาะกับลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำมาเขียนคอนเทนต์ต่างๆได้ค่ะ ต่อมานะคะอีกชนิดหนึ่งในส่วนของเก้าอี้ ซื้อเก้าอี้มาคาดหวังอะไรบ้างจากเก้าอี้ ถ้าเป็นเก้าอี้ทำงานก็อยากให้รู้สึกว่านั่งแล้วเนี่ยสบายนะคะ ผ่อนคลาย และมองไปนอกเหนือจากนั้นนะคะ เรามองว่าถ้าเอามาวางในห้องทำงานหรือในห้องนอนของเราแล้วเนี่ยจะมีความเหมาะสมกันนะคะ ต่อไปนะคะในด้านของความคาดหวังอย่างเช่น โรงแรม ลูกค้าคาดหวังการไปพักโรงแรมเนี่ยหนึ่งเลยคือด้านของความสะอาด และที่สำคัญเราไปท่องเที่ยวหรือเราไปพักผ่อนเราย่อมต้องการความเงียบสงบ เพราะฉะนั้นพวกเสียงรบกวนต่างๆ เราคาดหวังว่าจะไม่ได้ยินจากภายนอกเมื่อเราอยู่ในห้องพักของเรานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือคาดหวังว่าจะได้รับบริการที่ดีจากพนักงานทุกคนนะคะ อันนี้ก็ถือเป็นตัวอย่างความคาดหวังที่ได้จากสินค้าและบริการแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ควบนะคะ ผลิตภัณฑ์ควบไม่ใช่ของที่ติดมากับสินค้าไม่ใช่ของแถม ผลิตภัณฑ์ควบก็คือนอกเหนือจากประโยชน์หลักๆ อย่างเช่น อาจจะเป็นซื้อสินค้ามาแล้วมีการรับประกัน ซื้อสินค้ามาแล้วมีบริการขนส่ง มีบริการติดตั้ง หรือมีบริการการให้สินเชื่อนะคะ สินค้าบางอย่างเนี่ยอาจจะมีการให้บริการหลังการขาย ยกตัวอย่างจากสินค้าหรือว่าของใช้ภายในบ้านนะคะ ทีวี ตู้เย็น air condition มีการบริการจัดส่งถึงบ้าน รวมทั้งมีการบริการติดตั้ง ต่อไปอย่างเช่นโรงแรมค่ะ ผลิตภัณฑ์ควบหรือผลิตภัณฑ์เสริมสำหรับโรงแรมหรือที่พัก อย่างเช่น พวกอ่างอาบน้ำสระว่ายน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น สัญญาณทีวี สัญญาณ Wi-Fi เครื่องปรับอากาศ บริการรถรับส่ง บริการซักรีด บริการส่งอาหารถึงห้องพัก บริการนำเที่ยว อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ควบค่ะ เราสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้ออกมาบอกต่อออกมาเล่าสู่กันฟังได้ ประการสุดท้ายนะคะก็คือศักยภาพของผลิตภัณฑ์ค่ะ การพัฒนาลักษณะใหม่ๆของผลิตภัณฑ์ หรือว่าคุณค่าเพิ่มเติมที่เจ้าของสินค้าหรือบริการจะพัฒนาขึ้นได้ อาจจะเป็นในลักษณะของคุณสมบัติต่างๆ อรรถประโยชน์ที่สามารถตอบสนองความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้มากกว่าเดิม ยกตัวอย่างเช่นยาสีฟัน อาจจะต้องการให้แปรงฟันแล้วมีรสมิ้นท์มีกลิ่นมะนาว เรียกว่าตัวของศักยภาพของผลิตภัณฑ์หรือสิ่งที่คาดหวัง หรือบางครั้งอาจจะมองไปว่าเอ๊ะเวลาเราแปรงฟันแล้วเนี่ยเราต้องไปบ้วนปากกับน้ำยาบ้วนปาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราบอกว่าศักยภาพในอนาคตที่เราอยากให้เกิดขึ้น อาจจะเป็นในส่วนของยาสีฟันที่ผสมน้ำยาบ้วนปากไปแล้วก็ได้นะคะ และสิ่งนี้นะคะมองว่าในยุคปัจจุบันนี้ในส่วนของร้านอาหาร หลายคนเวลาไปร้านอาหารแล้วเนี่ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเยอะมากแบตมือถือหมดบ่อยมาก คิดว่าในอนาคตร้านอาหารอาจจะมีการบริการจุดชาร์จโทรศัพท์มือถือให้กับลูกค้า ร้านไหนมีแน่นอนค่ะว่าต้องได้รับความประทับใจจากลูกค้าแน่ๆนะคะ ต่อไปนะคะ ปัจจุบันนี้รถไฟฟ้ามีการนิยมใช้มากขึ้น รถไฟฟ้าใช้ไปใช้ไปแบตหมดทำไงคะ ต้องชาร์จ พวกโรงแรมพวกร้านอาหาร อาจจะมีการให้บริการจุดชาร์จรถไฟฟ้าเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าศักยภาพของผลิตภัณฑ์ในอนาคตว่าอยากให้เกิดขึ้น หรือเวลาเราไปเที่ยวอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ เราอาจจะเจออุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุโรงแรม เมื่อเราจ่ายค่าที่พักไปแล้ว อาจจะมีบริการในด้านของประกันอุบัติเหตุ ถ้าหากว่าเราได้รับหรือว่าได้เกิดอุบัติเหตุภายในโรงแรม เช่น เล่นน้ำเกิดการหกล้ม ปั่นจักรยานเกิดการหกล้ม ก็มีประกันอุบัติเหตุนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะเป็นศักยภาพของผลิตภัณฑ์ในอนาคตได้ ประการนี้นักรีวิวเองเนี่ยสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นของตนเองออกไปว่าผลิตภัณฑ์ที่ตนเองรีวิวเนี่ยคาดหวังว่าในอนาคตอยากจะให้มีสิ่งใดเกิดขึ้นกับผลิตภัณฑ์นั้นบ้างนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมไปได้จากสิ่งต่างๆ ที่เราอยากให้มีหรือว่าเราอยากให้เกิดขึ้นค่ะ